ท่ามกลางความเงียบสงัดและหมอกที่ลงเหนือเมืองออสวีซิมประเทศโปแลนด์ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้คือซากความโหดร้ายของค่ายกักกันนาซีที่มีชื่อว่าเอาวิชเบียเคเนา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นาซีมีค่ายหลักรวมแล้วราว 30-40 แห่ง และยังมีค่ายย่อยอีกมากมายมากกว่า 40,000 แห่ง แต่ค่ายเอาช์วิทซ์คือสถานที่สังหารหมู่ที่ใหญ่ที่สุดของระบอบนาซี ค่ายเอาช์วิทซ์ก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1941 โดยเริ่มก่อสร้างในเดือนตุลาคมของปีนั้น และมันเป็นส่วนหนึ่งของการโฮโลคอสต์หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยนาซี
שמי נפתלי פירסט, נולדתי בברטיסלבה ב-18 דצמבר 1932. השואה התחילה אצלי בגיל 6, שגורשנו מהבית שלנו.
เฟิร์สเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 1932 และเมื่อเขาอายุได้เพียง 6 ขวบ ความหายนะก็เริ่มขึ้น